ใส่ลงไป เอาละครับผมต่อไป สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับ เอาไปแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแล้วนะครับในวันนี้คุณราชาได้ไก่มาหนึ่งตัวนะครับผม นี่ไก่บ้านนะครับ ไปตลาดมานะครับผมซื้อไก่มาหนึ่งตัว วันนี้คุณราชาจะยำ ชุดของโคราชาเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมนี่แล้วก็ใกล้ๆ เครื่องปรุงก็มีชูรสนะครับเกลือข้าวคั่วอันนี้พริกป่นนะครับพริกลาบ ตามด้วยตะไคร้นะครับผมแล้วก็ข่าขิงขมิ้นสดนะครับกระเทียมหอมหัวใหญ่มะนาว อันนี้นี่จะมีผักนี้นะครับผมอันนี้จะเป็น สลัดเนหนึ่งชาวบ้านนะครับแล้วก็ไข่ ต้นหอมผักชีตามด้วยน้ำปลา น้ำมันนะครับผมไม่ นี่ได้ไก่มาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรา เตรียมเครื่องต้มก่อนนะครับ ข้าวมิ้นนะครับผม ข้าวมิ้นตามด้วยขิงนะครับ อืม แล้วก็ข่านะครับผม อ่า แล้วก็ตะไคร้นะครับ อืม ไม่ครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราวางกระทะลงก่อนนะครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปสมุนไพรแล้วก็ปิดฝาไว้ รอน้ำร้อนก่อนแล้วค่อยมาใส่ไก่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครับว่าน้ำร้อนได้ยัง หนึ่งสองสาม โอ้โห นี่ ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับผม ปิดไว้ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันครับผม อันเร็วๆกว่าจะได้กินผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงค่ำมืดแล้วนะครับหนึ่งสองสาม โอ้แต่ก็ ออกมา อืม โอ้ให้หมดเลยครับ นี่ครับผมไปเจอกันบนโต๊ะนะครับ ระหว่างที่ดอกไก่เย็นเราก็เตรียมเครื่องรอแล้วนะครับผม นี่หอมหัวใหญ่นะครับ เอาละครับผม นี่ร้านนี้แหละครับ ก่อนกว่าจะได้กินโอ้โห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 ก็เวลาอยู่นะใช้เวลาอยู่นะครับผมวันนี้ ผักชีนะครับผม ชีแล้วก็ต้นหอมนะครับ สะระเนเรื่องชาวบ้านนะครับผมแล้วก็ไผ่ ภาษาไทยเด็กอะไรไม่รู้นะครับผมผักไผ่นี่ กระเทียมครับผม นี่แหละครับมาใส่ไก่ก่อนนะครับ ตกตักไก่ด้วย โอ้ร้อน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 ครับคุณผู้ชม แบบนี้นะครับผม โอ้เปื่อยดีมากเลยนะครับ กว่าจะได้กินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันต้องใช้เวลาหน่อย <laughs> นี่ นี่ให้แมวเลยนะครับผมเอาลูก เอาละต่อไปจะเป็นการย้ำแล้วนะครับความก่อนนะครับ กว่าจะได้กินมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม <laughs> ใส่น้ำมันลงไปก็ รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ นะครับผมนี่ลงไปแล้วนะครับโอ้ยังไม่ร้อนเลย ได้อยู่ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวก็ได้กิน เอาละครับผมได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวก็ ผมใส่ลงไปแล้ว ใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับ อืม ปรุงเครื่อง นาอยู่บนก็ใส่มะนาวก่อน หอมหัวใหญ่ เกลือนิดหน่อยนะครับผมผงนัว พริกป่น ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วนี่ใส่หมดเลย ลาบครับผมนี่ตากล้องลาบ คือก็ได้โอ้ยใส่หมดไม่ได้เลยกินไม่ได้นะตากล้องเลยน้ำปลา ผักแล้ว ของอร่อย เอาละครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วฮัลโหลโลโลก็จะได้กินนะครับผมมาครับ ก็จะเป็นการชิมแล้ว ร้อนครับผมวันนี้ฝนไม่ตกอากาศร้อนมากเลย เนาะของเงือคนละชาเนาะ อืม นี่ครับผม เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชมอร่อยมากครับ มันหน่อยหอมกลิ่นข้าวคั่วนะครับผมแล้วก็หอมเจียวลงไปแหมใส่มะนาวเข้าไปอันละ แซ่บแซ่บแซ่บ มาครับผม อืม อากาศก็ร้อนนะครับผม อืม อืม แต่คลิปนี้มาเนี่ยครับผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนละชานด้วยนะครับสวัสดีครับ